สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค คลิปนี้คุณย่าไปเห็นพ่อจ๋าโพสต์ 5 ชั่วโมงที่แล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ คือตามที่เฮาเห็นคือน้องอ๊ะอายบ่ค่อยสบาย เมื่อคืนนี้ขึ้นร้องเพลงแบบบ่สบาย เมื่อคืนนี้ขึ้นแบบไม่ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ใจ 100 เปอร์เซ็นต์ ผู้น้อยๆ หัวใจใหญ่ๆ พ่อถามแล้วว่า ไหวไหม ไหว เฮามาเบิ่งว่าพ่อจ๋าโพสต์แบบใดค่ะ เมื่อคืนน้องอ๊ะอายปวดหัวมาก พ่อจ๋าถามว่าหนูไหวไหม ไม่ไหวนอนพักผ่อนนะลูก อันนี้คือพ่อบอก คำแรกที่อีหล่าได้เว้ากับพ่อว่า ไหวค่ะ ชูสองนิ้วขึ้น ได้ยินอันนี้แล้วเหลือโตน และวันนี้ไข้สูง พาไปหาหมอกลับมา พ่อบอกให้นอนพัก เขาก็บอกว่า ฟังคำนี้เด้อพี่น้อง แฟนๆ มารอชมหนูอยู่ แฟนๆ มารอชมหนูเยอะ หนูขึ้นได้ หนูพูดคำว่า ลูกพ่อเก่งไหมคะ เขาพูดคำว่า ลูกพ่อเก่งไหมคะ อีพ่อได้ยินแล้ว น้ำตาไหล คุณย่าก็ได้ยินแล้ว แค่อ่านชื่อก็น้ำตาไหล หัวจิตหัวใจสู้ 100 เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าร่างกายสิบ่อำนวย แต่ก็ขึ้น แล้วก็ร้องทำหน้าที่เจ้าของ สองคืนแล้วที่อีหล่าน้อยขึ้นแบบบ่สบายเนาะ อีพ่อก็ได้พาไปโรงพยาบาลเรียบร้อย อีพ่อดูแลของพ่อดีแหละ แต่การที่น้องรู้ว่ามีคนมารอชมเยอะ มี FC หัวใจเหมือนศิลปินใหญ่ๆ เลย คุณย่าเว้าเสมอแหละว่าหัวใจน้องตัวน้อยๆ แต่หัวใจใหญ่ๆ ใจสู้สู้ สู้สุดๆ เลย สมกับเป็นลูกอีพ่อนกเด้ เลือดนักสู้ 100 เปอร์เซ็นต์ เด็กน้อยคนนี้ บ่ว่าสิถามอิหยัง หนูไหวไหมลูก เบิ่ง จากที่เฮ็ดงานถึงตี 2 ตอนที่ไลฟ์เนาะ ตื่นยามมื้อเช้าต้องตื่น 7 โมงเช้าไปโรงเรียน แล้วยังต้องไปสอบอีกนะคะ สอบครั้งเดียวผ่านเลย นั่น เบิ่งสู้ขนาดใด สู้แฮง สู้คัก นี่ความเป็นนักสู้ของอีหล่า แล้วมื้อคืนนี่ แต่มื้อวานนี่เพิ่นได้เติมหัวใจแหละ เพิ่นได้เติมหัวใจ เพิ่นได้ไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวคุณย่าสิพาไปเบิ่งคลิปนี้ ขอเว้าเรื่องอีพ่อโพสต์นี่ซะก่อน คุณย่ามักสิมาตีรวมใส่กันหลายเรื่อง <laughs> เพราะมันมาอยู่ในสมอง ภาพที่หลับตาลง มันมักสิเหลียวเห็นน้องตลอดแหม มื้อคืนนี้ในกลุ่มไลฟ์สด ก็สิเอามาเว้าก่อนอีกเด้ ก่อนสิภาพสิออกมา ภาพยังบ่ทันออกมาดอกของคุณย่า ก็สิมาทีหลัง แต่คุณย่ารู้ว่าก่อนสิขึ้นเวทีนี่ สิจับย่าไว้ สิจับลุงเอกไว้ สิจับทุกคนไว้ ภาพนี้ก็สิมีภาพที่น้องขึ้นเวที ก่อนสิขึ้นเวทีก็จับย่านุไว้ จับไว้ตลอด คือน้องก็กลัวตัวเองล้มเหมือนกัน รู้ว่าเจ้าของบ่เต็มร้อย เตะออกมา พ่อบอกจั่งใดก็บ่ฟัง พ่อบอกว่าให้นอนพัก แต่ก็ยังดี ทุกคนจะให้ความดูแลบนเวที สิใกล้ชิดน้องตลอดเลย น้องก็รู้ตัวดี น้องสิซาวมือใส่ให้คนประคองไว้ตลอด เคยเห็นบ่ เด็กน้อยอายุ 11 ปี อยากฮ้องดังๆ คุณย่านะ หัวจิตหัวใจมาโพดพอแท้ คือนับถือในหัวจิตหัวใจเด็กน้อยอายุ 11 ปี แล้วมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานคักปานนี้ บ่ได้หัวใจ FC ไปไว้ในหัวใจก็อยู่บ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง คุณย่านี่อีกคนหนึ่งเทให้เบิดหัวใจเลย เว้าได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า เอ็นดูน้องมาก คันสิบอกว่าฮักหลายก็ย้านคนบอกว่าหาคะแนนเสียง คุณย่าก็ขอบอกเลยว่า คุณย่าเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้ เอ็นดูในความที่เขาต่อสู้ไง เขาเฮ็ดเพื่อเขารู้ว่าพ่อก็มีความหวัง เพราะว่าไปเบิ่งข้างหน้าก็รู้ว่า FC มาเฝ้ารอเยอะขึ้น ก็แม่นอีหลี เบิ่งแต่อีหล่าน้อยขึ้นมา FC ก็หลั่งฮือขึ้นมาเลย มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่ศิลปินเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบ่สามารถสิถิ่มหน้าที่ของเพิ่นได้ ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เอง คนที่เป็นศิลปินแล้วมีคนมารอ บ่ต้องว่าสิเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กน้อย โดยเฉพาะเด็กน้อย 11 ปีนี่แหม บางคนเนี่ยบ่ขึ้น สิบ่เนี่ย สิงอแง แต่ไปหาหมอก็ไม่อยากฉีดยาแหละ ก็เด็กน้อยก็ย้านเข็มฉีดยาตามประสา โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง เอ้า บ่ว่าเด็กผู้หญิงผู้ชายล่ะ ย้านเข็มฉีดยานี่ ผู้ชายย้านหลายกว่าผู้หญิงอีกซะไป แต่น้องก็สู้ โอ้ คุณย่าบ่รู้ว่าสิสรรคำอันใดมาเว้า แบบเว้าจั่งใดก็ คุณย่าเขียนไปแล้วว่า จุก คือจุกนี่ จุกในความทึ่งหั้นแหม หนูจะเก่งอะไรมากมายล่ะลูก คือขี้แงหน่อยก็ได้ บ่ต้องเก่ง เก่งฮ้ายเก่งกาจ หนูงอแงมั่งก็ได้ลูก 11 ปี ย่าเข้าใจ มีภาพงอแงออกมา คุณย่าก็สิบ่ติ คุณย่าก็สิเอ็นดูคือเก่า ถึงหนูจะงอแงมั่ง ตามวัย 11 ปี แต่คุณย่าเคยเฮ็ดงานกับซุมใหญ่ๆ สมัยคุณย่ายังอันนี้อยู่ ยังงอแง รู้ว่าจะได้เงินก็ยังงอแง งานเข้าก็ยังงอแง อันนี้แต่หนูยังเด็ก หนูเป็นหยังบ่งอแง งอแงได้มั่งก็นิดๆ หน่อยๆ มาลึ่งตึ้งตั้ง แต่ก็บ่ได้สอนให้นี่ดอก คือรู้แหละว่าน้องบ่งอแง แต่ถ้างอแง คุณย่าคนหนึ่งแหละ จะไม่ถือเลยลูก ถ้าหนูไม่สบายหรือหนูเหนื่อย หนูก็บ่นๆ มั่งก็ได้ บ่นนิดๆ หน่อยๆ ว่า ยามคนถามก็เหนื่อยแหละค่ะ ทำงานก็เหนื่อยบ้างก็ได้ลูก หนูก็ต้องเหนื่อยแหละ แต่บ่งอแง มื้อนี้นี่เว้าเรื่องอีหล่าโดยภาพรวมคือความรับผิดชอบสูง สปิริตนักแสดง เลือดนักสู้ ลูกพ่อนก พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ